อามาฟังเคสสัดดีกันครับลูกได้เข้าวัดครั้งแรกเมื่อปี4-2ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียวปัจจุบันอายุ35ปีลูกเกิดในครอบครัวที่อดอยากและยากจนมากที่สุดในละแวกบ้าน<อ>แถวที่ลูกอยู่อาจจะที่สุดในจังหวัด<อ>ซึ่งอาจจะเรียกมหาทุกขตะในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์มีพี่น้องเจ็ดคนเป็นหญิงห้าชายสอง พวกเรานั่นไม่มีบ้านและที่อยู่เป็นของตัวเอง oh. ตั้งแต่เล็กๆพ่อกับแม่ได้พาตะเวียนไปเช่าบ้านหรือกระท่อม oh. ตามที่ต่างๆในตัวเมือง oh. อยู่ได้ไม่นานก็โดนไล่ออกทั้งๆที่ค่าเช่าบ้านก็เพียงแค่ร้อยกว่าบาท oh. พ่อกับแม่ก็ไม่มีจจให้ต้องย้ายไปเรื่อยๆพ่อมีอาชีพขับซัมบ์ล้อรับจ้างแม่กระับจ้างเล็กๆน้อยๆสารพัดอาชีพ oh. ลูก oh. เองก็เรียนหนังสือจบแค่ป .3 แม่พี่น้องของลูกเป็นคนเรียนดีแต่ไม่มีเงินเรียนต่อครับพ่อกับแม่กินเหล้าได้ทุกวันอาจจะมีเงินซื้อเหล้ากิน<อ>กินแล้วก็ทะเลาะตบตีกันเป็นประจำ<อ>เรียกว่ามีคู่ซ้อมมาเลยเนะอะตั้งแต่เล็กจนต่อลูกได้เห็นและรับรู้ถึงความเจ็บปวดทําให้ลูกเป็นคนขี้หวาดกลัวหวาดระแวงและรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนอยู่คนเดียวในโลกครับลูกไม่มีความมั่นใจในตนเองเลย ังจำความทุกข์สมัยที่ลูกยังเล็กได้เสมอชีวิตลันทดจังเลยส่วนแม่ของลูกได้เสียชีวิตเมื่อตอนปีสีหนึ่งด้วยโรคท้องโตหรือตับอักเสบเนื่องจากพิษสุราเรื้อลังแม่เป็นคนขี้มโหร้ายปากจัดแต่กระใจดีและขี้สงสารเวลาพ่อกับแม่ทะเลาะก,กันแม่จะใช้กำลังอยู่ฝ่ายเดียว<อ>ทั้งตบตีเตะต่ตอยกระทืบ หาต่ข่าวกระซอกมีบ่อยๆที่ใช้ครกสากและมีดเป็นเครื่องทุ่นแรงในยิ้ดกับพ่อแม่ไม่ค่อยได้เข้าวัดทําบุญเพราะความยากจนและความอายกลัวว่าจะทําตัวไม่ถูกไหว้พระก็ไม่เป็นส่วนน้องชายทั้งสองคนก็เป็นกระเทยตั้งแต่เด็กชีวิตลันทดจังพอโตขึ้นก็ผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิงหนึ่งคนหลังจากผ่าตัดเสร็จก็ต้องไปเสริมความงาม เข้าออกโรงพยาบาลน,นับครั้งไม่ถ้วน oh. น้องทั้งสองคนมีอาชีพขายบริการโ oh. oh. ตอนนี้น้องชายคนหนึ่งก็ได้เสียชีวิตไปด้วยโรคเอดส์แล้วเมื่อปีสี่ห้า้วยวัยเพียงยี่สิบเก้าปีตอนนี้น้องตอนที่น้องคนนี้ป่วยในระยะสุดท้ายลูกเด้กลับไปเมืองไทยไปดูแลน้องและตั้งใจอยากให้น้องชายมีบุญติดตัวไปอยากให้น้องได้ทําบุญกับวัดพระธรรมกายอยากให้น้องได้เข้าใจชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนที่ลูกได้เข้าใจ ลูกจึงได้อธิบายเรื่องบุญให้น้องฟังน้องได้ฟังเทพธรรมะของหลวงพ่อทั้งสองลูกได้สอนน้องนั่งสมาธิและได้พาน,น้องนั่งสมาธิทุกวันไม่เคยขาดเลยครับน้องชายนั่งได้ดีและได้นิมิตด,ดวงแกว้วอแม้ร่างกายจะเจ็บป่วยแล้วที่ผิวพรรณของน้องชายจะออก,กลายและดูไม่งามคนที่เป็นโลกนี้ที่ผิวกายจะออก,กลายเหมือนผิวตุกแก่ครับแต่น้องก็มีกําลังใจที่เข้มแข็งหลังจากที่น้องชายได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อทั้งสองและเข้าใจเรื่องบาปบุญ น้องชายเป็นคนรักบุญชอบทําบุญนําทางตั้งแต่น้องอยังเล็กๆแล้วเป็นคนจิตใจดีลูกได้พาพี่น้องครอบครัวไปวัดพระธรรมกายทาให้ครอบครวัวเข้าใจวัดพระธรรมกายมากขึ้นและความคิดก็ความคิดเห็นก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีครับสําหรับตัวลูกเองเมื่อก่อนเป็นคนขี้โมโหใครชวนไปวัดไปทําบุญก็ไม่ไปไม่เคยใส่บาตรพระเลยแถมจะบอกกับคนชวนว่าอย่าง,งมงายกันนักเลยอลูกได้ใช้ชีวิตในทางที่ผิดมาตลอดทั้งกินเหล้า เที่ยวเล่นพายเสพยาบ้าและอื่นๆอีกมากมาย oh. โอ้แหมประสบะการณ์ชีวิตอย่างนี้นี่ยจะ oh. ไม่เอานะครับแต่หลังจากที่ลูกได้รู้จกักสูงปฏิบัติธรรมโตเกียวแดอ่านหนังสือเดินไปสู่ความสุขได้ฟังเทียบมงคลชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตัตะได้รู้จักวัะธรรมกายจนได้มาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันทําให้เข้าใจเรื่องราวของชีวิตและเรื่องกฎแห่งกรรมและคิดว่าทําไมเราถึงรู้จักวัะธรรมกายช้าไปแต่ก็ยังไม่สาย ตอนนี้ลูกได้ชีวิตใหม่แล้วและจะไม่ขอกลับไปทําผิดทาพลาดเหมือนในอดีตัพปัจจุบันลูกได้ร่วมบุญทุกบุญของวัดธรรมกายไม่เคยขาดและเป็นกําลังสําคัญคนหนึ่งในการสร้างวัดไทยนาคโนกเ <No. S 1> นื่องจากลูกเป็นแม่บ้านที่ไปวัดได้อย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยรับบุญจัดเตรียมพัตนาหารถวายพระและทําความสะอาดวัดก่อนกลับบ้านทุกครั้ง oh. เมื่อวันที่ยีพพ่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของลูกลูกจึงได้ขอร่วมบุญหล,ล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทองคา หนึ่งกิโลกรัมเลยค่ะสาธุก็ขออวยพรย้อนหลังนะลูกนะวันคล้ายวันเกิดย5พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เนี่ยให้เป็นปีแห่งแสงสว่างให้ชีวิตของลูกสว่างต่อจากนี้เป็นต้นไปสว่างทั้งทางนอกสว่างทั้ง้างในสว่างฟ้าสว่างดินสว่างในทุกขนทุกแห่งนะลูกนะสาธุชีวิต เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีสร้างบารมีกันต่อไปนะจ๊ะแม่ของลูกตอนนี้อยู่ที่ไหนได้รับบุญที่ลูกทิศไปให้หรือเปล่าชาติจอนพ่อกับแม่ทําการอะไรกันมาทําไมชาตินี้ถึงได้มาทะเลาะตบตีกันตลอดชีวิตและยังต้องมากินเหล้าทุกวันปัจจุบันพ่ออายุห5สบห้าปีแล้วแต่ก็ย,ยังกินเหล้าอยู่เป็นประจำสติจึงไม่ค่อยจะดีแหมริดเหล้าพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเหล้านี่ เป็นคุณหรือเป็นโทษเนี่ยโทษครับพ่อมักจะดุเวลาเมาด่าว่ากล่าวบุคคลรอบข้างโดยคำที่หยาบคายลูกอยากจะช่วยพ่อแต่ก็ไม่รู้จะทําอย่างไรเพราะพ่อไม่ยอมรับฟังอะไรเลยและลูกก็อยู่กลายจากพ่อโดยจะทําอย่างไรดีคะน้องชายที่เสียชีวิตด้วยโรคเอดตอนนี้อยู่ที่ไหนได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้หรือเปล่าคะกรรมอะไรเขาจึงอายุสั้นและตาดีโรคนี้น้องชายทั้งสองคนทํากรรมอะไรมาถึงต้องมาผ่าตัดแปลงเพศ แล้วทำไมพวกเราถึงได้มาเกิดเป็นพี่น้องกันครับลูกเป็นคนขี้หวาดระแวงต่อสายตาผู้คนและกลัวสังคมมนุษย์เวลาอยู่ต่อหน้าผู้คนมือไม้จะสั่นหัวใจเต้นแรงควบคุมตนเองไม่ได้รู้สึกเป็นทุกข์ที่สุดเป็นสิ่งที่ขัดขวางขัดขวางการสร้างบารมีเป็นอย่างยิ่งลูกทากรรมอะไรมาคะัํทอย่างไรจึงจะหายจติฐานอย่างไรและทําบุญอย่างไรดีคะคสามีของลูกเป็นชาวญี่ปุ่นชอบเล่นเกมการพนันที่เรียกว่าปาจิงโก ที่ต้องใช้เงินในการเล่นการพนันชนิดนี้คนไทยในญี่ปุ่นชอบเล่นกันมากอ่มาฟังกันเลยอ่านเร็วหน่อยแม่ตายแล้วก็ดิ่งไปมหานรกขุมห้าทันทีเพราะกรรมมณิมิตด,ดื่มเหล้าเป็นอจินกรมรมชัดเจนคตินิมิตจึงดำมืด และก็วูบไปลงมหานรกขุมห้าเลยไปถูกกรอกน้ำกรดสีดำจากนายนิรยาบาลทุกทรมานมากไม่อาจรับบุญจากลูกได้ต้องใช้วิธีพิเศษคือปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงวระธรรมกายอย่างคุณยาอาจารย์ของเราจาจึงจะไปช่วยได้พ่อกับแม่ เพิ่งจะพ้นกรรมจากมาหานรกขุมห้ามายกยก oh. แล้วก็มาตกนรกขุมบริวาร <Okay. S 1> แล้วก็จากขุมบริวารก็มายมมาโลก oh. ไปเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็มาเป็นคนบ้าใบปัญญาอ่อน oh. แล้วก็มาชาตินี้ก็มาเป็นคนปกติ oh. นี่เพิ่งขึ้นมานะ <Okay. S 1> ยาวทีเดียวแหละ มาตามขั้นตอนเลยครบวงจรเลยพอมาเกิดเป็นคนปกติในชาตินี้ก็ทํากรรมแบบเดิมที่ตนคุ้นเคยอีกแล้วก็ไม่ยอมพบบัณฑิตแม่จึงต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งจ้า<อ>ที่ยากจนก็เพราะไม่ได้ทําทานในอดีตมัวจะกินเหล้าในชาตินั้นเลยไปตกมหานรกพอขึ้นมาก็ทาซ้ําเติมอีก ตบตีกันก็นกเพราะติดนิสัยมาจากนรกคือมักโกรธและเกลี้ยกลาดและก็คุ้นกับการถูกทุบตีบก็เลยมาทุบตีกันเองเนี่ย<อ>มันคุ้นพาะโดนทุบมามาก<อ>ปัจจุบันพ่ออายุหกสิบห้าปีก็ย,ยังกินเหล้าเป็นประจำแล้วก็เกลี้ยกลาดตอนนี้จะช่วยได้ก็แค่ลูกทำบุญบ่อยๆและอธิษฐานจิตให้บุญบันดาลให้พ่อมีสติสัมปชัญญะ เท่านั้นแหละเว้นแต่ว่าวันไหนลูกเข้าถึงวระธรรมกายแล้ววันนั้นใจใสใจสบายจะทําให้เกิดดวงปัญญาและพลังใจที่จะไปโปรดพ่อ<ๆ>ก็ให้ไปวันนั้นแหละจ้ะพูดให้เต็มที่ไปเลยน้องชายตายด้วยโลกเอดตอนนี้ไปเป็น,ปนในสันนิฐานวิญยาเป็นสัตว์ในรชา ไปเป็นนาคบรนดาอ้เคยได้ยินไม่นาคบันดาไม่เคยครับบึงินครับคืออะไรนาคบันดาตัวเป็นชายใจเป็นหญิงครับ <c oughs> นาคกระเทย <c oughs> <c oughs> เออ <c oughs> ใช่คือสวรรค์ชั้นจจตุมมหาราชิกาสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนี่เลยจ้ะ เป็นชั้นที่หลากหลายทีเดียวชั้นเดียวเท่นั้นแหละที่มีนาคยักษ์คนทันครุฑแล้วก็มีทั้งบันดะมีทั้งตุด๊ดทั้งเตว๋วทั้งโอ้ยทอมดี้อะไรต่าง,างมีอ,อยู่ที่เฉพาะจตุนี่นะที่อยู่ในระดับของภูมิเทวเป็นเรื่องที่แปลกทีเดียว นี่เราฝันนี่ฝันให้เป mm ็น hmm. นีแล้วม oh. ันอีหลีดีลิเชียเป็นนาคบรรดาะอยู่ชั้นจาตุอยู่ในตระกูลกันหาโคตมะโคกันหาโคตมะโคดผิวสีดำอยู่ใต้ประดานในระดับภุมิเทวาที่ไปเป็นนาคกับพราะ จิตเนยมากไปด้วยราคะแล้วก็ทำบุญบ้างในตอนช่วงท้ายของชีวิตที่เป็นบันดาะเพราะกรรมเจ้าชู้ในอดีตในอดีตก่อนนู้นนะแล้วก็ไปนกรกพ้นจากนรกมาแล้วก็มาเป็นคนมาเป็นคนแล้วก็มาเป็นบันดาะแล้วก็มาขายบริการ,รแล้วก็ เพราะว่าไม่ได้ทาทานอะไรไเลยก็ยากจนก็เลยต้องมาขายบริการด้วยครับขายเพราะกรรมเจ้าชู้และขายเพราะไม่ไม่มีทรัพย์เนื่องจากไม่มีมหาทานบารมีครับโอ้ทำไมขึ้นมากันหนึ่งนี้เนี่ยนาาบัรเดาะเนี่ยจะเป็นบันดาะตอนปแปลงตัวเป็นมนุษย์แต่พอเป็นนาคอย่างนี้แล้วก็ก็ปกติธรรมดาครับ แต่พอเป็นมนุษย์นี่จะเป็นมนุษย์ผู้ชายที่ตุ้งติง้ง oh. เขาเห็นกันถ้าใครมีรถนิยมเดียวกันเขาก็ oh. ก็จะเข้าไปคุยเหมือนมนุษย์งี้แหละ oh. นี่แปลกทีเดียว oh. ตึ้งติ้งอะไรเงี้ย่างนั้นก็จะมีหนุ่มที่ชอบมีรถนิยมทางนี้เนี่ยที่เป็นนากหนุ่มนะแล้วมีรถนิยมทางนี้ก็อย่างเงาี้ยยักษ์บรรดากก็มี ยักษ์บันเดานี่สับบันหันแหลกไปเลยแล้วเด็กกับบันเดาะจะมีเฉพาะในมนุษย์ใช่ไหมจ๊ะครับอืือยังมีอีกสารพัดเลยแล้วจะค่อยๆเอามาฉายให้ดูเวลาฝันในฝันไปแล้วจะได้เอามาให้เห็นภาพอ่ะดีไหมจ๊ะ,ะ <laughs> นี่แหละเห็นไปแล้ว นากบัรดานี่ทำไมเด้มาเป็นนักเรียนรุร่นวันฝันใน้ฝันนะไม่ได้ยินนะใช่ที่น้องชายอายุสั้นและตายด้วยโรคนี้ก็เพราะการปัจจุบันที่สามสอนนั่นแหละกับกรรมในอดีตที่ทําแฟนท้องแล้วสั่งให้แฟนทําแทงนะอ่ะมันก็เลยทําให้อายุสั้น<ๆ>ทาแท้งนี่ทำํำอายุสั้นนะลูกนะ<ๆ>ต้องระวังนะ เมื่อแล้วทำหน้าที่เหมือนพ่อเหมือนแม่ให้มนุษย์เป็นทางผ่านให้มนุษย์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยต้องรับผิดชอบ,บจะไปใช้คําว่าไม่พร้อมไม่ได้ไม่พร้อมก็อย่ามีถ้าหากมีแสด,แดงว่าต้องพร้อมที่จะรับภาระทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราไปทําแท้ก็ฆ่ามนุษย์เนี่ยปฏิบัติบาทยุคสั้นเพราะกรรมกามีจะ ได้เคยตกนรกแล้วถูกเฉาะมาแล้วเนี่ย oh. มาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยก็เลยมาถูกเฉาะมาแปลงเพศกันอีก oh. ถูกไ oh. อ้ม oh. อขมที่สามเนี่ยมันยากจังเลยเนี่ย oh. ต้องหามุมกล้อง oh. อธิบายก็ยากอยาก oh. ทีาจะหาคำเนี่ยเพราะนั้น oh. ต้องพยายามทำความเข้าใจกันด้วยครับ oh. บางทีนี่เอเราจะสัญชีวะกรรสูตรสังกตะเราข้ามไปเลยสังคตะไม่เอาโลรูวะหมาโลรูวะแต่มันก็ใหม่ได้นะมันเห็นเราสยองบางอย่า,ยางรู้จวาดไงพิ็ุกคือที่ลูกเป็นและมีอาการอย่างนี้คืออะไรเวลาเจอเพื่อนมนุษย์แล้วสัน่นไม่กล้าสู้อะไรเนะี่ยออเดี๋ยวก่อน พราะกรรมกามีใช่เคยตกนรกแล้วแล้วถูกเชาะเวลาจมาแปลงเพศตอนเป็นมนุษย์ที่มาเกิดเป็นพี่น้องกันก็นกเพราะมีกรรมใกล้เคียงกัน<อ>คือพี่สาวมีกรรมสุราและกามี<อ>แล้วก็ไม่ค่อยได้ทาทานจึงยากจนแล้วก็ทําคล้ายๆกันอย่างเงี้ยก็เลยมาเกิดเป็นพี่น้องกัน<อ>กรรมใกล้เคียงกันจะมารวมรที่ลูกเป็นและมีอาการอย่างนี้ที่ใจสั่นอะไรเนี่ยขี่หวาดระแวงกับสายตาผู้คนกลัวสังคมมนุษย์เวลายอยู่ต่อหน้า ผู้คนเพราะก่อนที่จะได้มาแต่งงานกับพ่อบ้านชาวญี่ปุ่นน่ลองนึกดูสิจ๊ะว่าเคยทำงานอะไรมาก่อนนะ oh. ลองนึกดู oh. ว่าเคยทำงานอะไรมาก่อน oh. และเคยเพ,พลาดล้างผิดศีลข้อไหนมาบ้าง oh. อันนั้นแหละจ้ะที่ทำให้ขาดความมั่นใจ ทำให้มีอาการอย่างนั้น oh. ลองระลึกดูนะจ๊ะเพราะว่าคงพูดละเอียดกว่านี้ไปไม่ได้หรอกลูกเอ้ยแต่ถ้าหากมานั่งตอนหน้าไม่มีใครก็จะเล่าให้ฟังแต่ไม่เป็นไรอดีตให้ดีต่อไปเลยครับลืมมันไปซะเลย forget <it. S 1> <laughs> แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดีรเรายังมีกายมนุษย์อยู่ แล้วมีอาการครบ32มสิบสองเลยคร,ครบทั่วบริบูรณ์นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสมบัติใหญ่ของเรานะลูกนะที่เรามีอาการครบสาสองเป็นกายมนุษย์อย่างนี้เนะี่ยให้สั่งสมบุญให้มากๆทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาโดยเฉพาะภาวนานเนี่ยเราสามารถทําได้ทําทุกวันใจจะได้ใสใสสักวันหนึ่งเมื่อเข้าถึงพมรรมกายแล้วความมั่นใจก็จะหวนคืนมา และจะมั่นใจกว่าเดิมด้วยผลกรรมที่เกิดจากการพน,นันไม่ว่าอะไรก็ตามพาไปสู่อบายคือมหันรลลกขุมที่หกทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นเวลาจะแนะนําสามีต้องใจเย็นๆใจใสๆค่อยชักชวในให้เขามาอยู่ในหมู่กัลยะาณมิตรให้ได้เข้าบัณฑิตกันเสก่อนจะได้มีสังคมที่ดีอีกแบบที่แตกต่างจากเดิมซึ่งเขาจะได้รับการแนะนําในสิ่งที่ดีจากกัลยะาณมิตรจ้า คือตอนนี้เราไปแนะนําเขาบก็คงไม่ฟังหรอกเราต้องพาเขาเข้าไปอยู่ในหมู่ของกัลยาณมิตรเผื่อเขาเจอใครที่ธาตุตรงกันแล้วก็ค่าแนะนํากันได้ส่วนตัวลูกเองก็ต้องมั่นสะสมบุญทุกบุญให้มากๆนะจ๊ะแล้วติฐานจิตขอให้บุญบรรดาให้พอบานเลิกเล่นการมันนันให้ได้ช่วงนี้เราทําอย่างนี้เนี่ยแล้วตัวเราก็อย่าไปเล่นการมันนันทําความดีฉะนั้นความดีเนี่ย ทำให้พอบาดเกิดแรงบันดาลใช้อยากจะเลิกการพน,นันเราจะอยู่ในโลกนี้อีกไม่นานนะจ๊ะไม่ช้าก็ตายแล้วใครที่เคยพลาดพลั้งมาแล้วแล้วกลับตัวได้เหมือนต้นไม้ที่ตอนต้นมันคตแต่ตอนปลายมันตรงรบ,บุคคลเช่นนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญน่ายกย่องรักง,งงานงาม เหมือนพระจันทร์บรรพที่พนจากหมเกูเมกเลวจ้ะสักวันหนึ่งลูกจะเป็นบุคคลที่เป็นต้นแบบที่ดีของโลกจ้า